ได้สัมผัสบรรยากาศได้เห็นตัวจริงที่เป็นนักศึกษาในยุคสมัยนั้นนะครับ กลับมาสู่นักศึกษาที่ยังเรียนอยู่และเคลื่อนไหวอยู่ในปัจจุบันเป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมแชมป์ราชบุรีนะครับหนึ่งในผู้ที่มีลีลาการปราศัยที่ชัดเจนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับคุณธีรชัยระวิวัฒน์นะครับในหัวข้อเราที่ชังชาติหรือชาติที่น่าชังครับ
ยังครับ อันนี้ได้ยินไหมครับ ไม่เป็นแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางสถาบันปรีดีนะครับที่ให้เกียรติผมนะครับได้ขึ้นมาพูดบนเวทีนี้ร่วมกับ อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้มีประสบการณ์มากความสามารถหลายๆท่านนะครับ ปกติครับสำหรับ เด็กคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเวทีก็จะอย่างเงี้ยแหละฮะตื่นเต้นนะครับประหม่าถ้าพูดติดติดขัดขัดไปบ้างก็ก็คือเขินนะครับ วันนี้ขอพูดในฐานะเด็กคนหนึ่งที่ถูกเขาว่ากันว่า ผมคือคนชังชาติ คำว่าชังชาติเนี่ยเป็นวาทกรรมที่ถูกผลิตขึ้น โดยคนกลุ่มหนึ่งที่ เข้าใจไปเองครับว่าตัวเองคือคนรักชาติ กลุ่มคนที่อวยตัวเองและสถาปนาตัวเองว่าฉันนี่แหละผูกขาดความรักชาติไว้กับตัวเอง แล้วผลักไสไล่ส่งคนอื่นที่คิดต่าง ตกขอบความหมายคำนิยามของคำว่าคู่รักชาติ แต่ผมก็คงไม่ถกเถียงกับท่านนะครับบนเวทีนี้ว่าใครรักชาติใครชังชาติผมว่ามันมันไร้สาระนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะชวนทุกท่านคิดคืออยากให้ท่านย้อนกลับไปดูว่า คนเราเนี่ยจะชิงชังสิ่งใด มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่มันจะไร้เหตุแห่งความชัง คนเราจะเกลียดจะชิงชังสิ่งใดเนี่ยนั่นหมายความว่าต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในนั้นเนี่ยมันน่าเกลียดมันน่าชัง ถ้าพวกท่านบอกว่าผมคือคนชังชาติ นั่นหมายความว่าพวกท่านยอมรับแล้วว่าในชาติ มันมีอะไรที่น่าเกลียดหรือมันมีอะไรที่น่าชัง ชาติที่ผมหมายถึงไม่ได้หมายถึงรัฐชาติที่ประกอบด้วยดินแดนประชากรรัฐบาลธิปไตย ไม่ได้หมายถึงเชื้อชาติชาติพันธุ์เผ่าพงศ์ที่มาจากเทือกเขาอัลไตไม่ใช่นะครับ แต่ชาติที่ผมหมายถึงคือสังคมที่เราจะต้องอยู่ร่วมกัน สังคมที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตสังคมที่เราเกิดเรียนรู้ก้าวเดินและเติบโตสังคมที่เราจะส่งต่อไปให้คนรุ่นถัดไป ถ้าพวกผมชังชาติ นั่นหมายความว่าภายในชาติหรือในสังคมนี้ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่น่าเกลียดและน่าชังจึงเป็นที่มาของหัวข้อในการพูดวันนี้นะครับว่า เราที่ชังชาติหรือชาติที่น่าชัง ขอขอบคุณเสียงตบมือนะครับที่ทำให้ผมลืมบทว่าจะพูดอะไรต่อ ผู้ใหญ่หลายคนครับ ชี้หน้าบอกพวกเราว่า เด็กพวกนี้มันโง่ มันถูกล้างสมองมา ผมก็จะยืดอกรับอย่างจริงใจว่าจริงครับ พวกผมถูกล้างสมองมาหลายปี พวกผมถูกล้างสมองมาตั้งแต่เด็กโดยเครื่องมือที่ล้างสมองพวกผมนั้นคือหลักสูตรและระบบการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ใหญ่หลายคนบอกไอ้เด็กพวกนี้โดนหลอกคิดเองไม่เป็นโดนเขาหลอกใช้มา ผมจะยอมรับว่าใช่ครับ พวกผมโดนหลอกครับ ผมโดนเขาหลอกมานานแล้วครับ หลอกว่าสังคมที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยตอนนี้ดีที่สุดโชคดีที่สุดประเสริฐที่สุดฝรั่งหลายคนอิจฉาคนไทยอยากจะมาอยู่เมืองไทยประเทศไทยประเสริฐที่สุดศิวิไลซ์ที่สุดประเสริฐ ผมโดนเขาหลอกครับ จนเมื่อผมเติบโตมาดูโลกแล้วผมก็รู้ว่าอ๋อ มันคือคำโกหกคำโต แล้วเราโดนหลอกมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ตอนเด็กเราเข้าโรงเรียนแล้วก็โดนหลอกครับว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของเรา ครูคือพ่อแม่คนที่สองโรงเรียนคือสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน แต่หลายวันที่ผ่านมาเราก็เห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้ปลอดภัย แล้วมีการทำร้ายร่างกายนักเรียนครูที่ทำร้ายร่างกายนักเรียนก็ออกมาขอความเป็นธรรมขอความเห็นใจทั้งที่คนที่น่าเห็นใจที่สุดคือนักเรียน เราถูกหลอกว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองประธานโทษท่านอยู่บ้านเนี่ยถ้าต้องตัดผมเกรียนตัดผมติ่งเหรอครับ ท่านอยู่บ้านเนี่ยปิดเทอมท่านอยู่บ้านเปิดการ์ตูนดูเนี่ยท่านต้องใส่ชุดลูกเสือมาผูกเงื่อนพิรอดไหมครับ ไม่ใช่นะครับท่านจะบอกว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองมันไม่ได้นะครับ พอผมเติบโตมาเข้ามหาวิทยาลัย ผมก็ถูกหลอกอีกครับ หลอกว่าสถานที่แห่งนี้รับใช้ประชาชน ถูกหลอกว่ามีเสรีภาพทุกตารางนิ้วแต่เอาเข้าจริงพวกท่านก็สยบยอมต่ออำนาจรัฐและไม่สบายใจต่อการใช้เสรีภาพของนักศึกษา พอผมเรียนจบจะต้องเข้ารับปริญญา ผมก็ถูกหลอกอีกอะฮะ ถูกหลอกให้รอครับ พอถึงวันจริงๆก็ถูกหลอกอีกครับถูกหลอกว่าจะรับปริญญาเนี่ยต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย ปฏิบัติเคร่งครัดหมดจดทุกคนต้องปฏิบัติเหมือนกันแต่พอวันจริงมันก็มีบางคนครับที่ไม่ปฏิบัติตามกฎนั้น ภาพมันก็ชัดเจนครับ พอถึงอายุเข้าเกณฑ์ผมก็ถูกหลอกว่าการไปเกณฑ์ทหารคือการรับใช้ชาติ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเอาพวกผมไปรบกับหญ้าฆ่ากับมดเลี้ยงไก่ซักกางเกงในให้เมียนายพล เราถูกหลอกครับ ถ้าสังคมที่หลอกลวงแบบนี้คือชาติที่ท่านว่าใครเล่าจะไม่ชัง พวกผมถูกหลอกครับว่า อำนาจอธิปไตยอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน แต่ผู้มีอำนาจเวลาทำอะไรก็ไม่เห็นจะเห็นหัวประชาชนสักเท่าไหร่ กรณีย้อนกลับไปนะครับกรณีถวายสัตย์ไม่ครบเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องของพระมหากษัตริย์กับรัฐบาลไม่เกี่ยวอะไรกับประชาชน พอ พี่เป๋านะครับยื่นแสนรายชื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกว่าเฮ้ยอย่าไปให้ค่ามากแค่ประชาชนแสนรายชื่อ อ้าว อีหยังเนี่ย เห็นไหมครับ มันมีความ อีหยังวะเต็มไปหมดเลยครับสังคมมันย้อนแย้งอะฮะ มัน คือคือบางทีเราหาคำอธิบายไม่ได้เลยครับว่ามันเกิดขึ้นมาในสังคมได้ยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นจรรยาบรรณสื่อ ที่มีสื่อบางคนที่เอาการตายของเด็กคนหนึ่งมาสร้างความโด่งดังให้กับลุงคนหนึ่ง คือคือผมไม่ได้มีปัญหากับลุงพลนะครับ ไม่ได้มีปัญหากับท่าเต้นเต่างอยของแกแต่ผมมีปัญหากับสื่อเหล่านั้นนะครับว่าพวกคุณ มึงทำอะไรกัน งงสื่อเลยคนที่เวลาเกิดวิกฤตทางการเมืองก็จะยื่นไมค์ให้กับผบ.ทบ.ว่าจะยึดอำนาจไหมจะยึดอำนาจไหม ทำเสมือนมันเป็นเรื่องปกติทั้งๆที่มันไม่ควรเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไปให้ยศนำหน้าพวกนายพลทั้งหลายว่าบิ๊กนั่นบิ๊กนี่บิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กแดงเขาใหญ่มาจากไหนล่ะครับ มัน มันมีความอีหยังว่านะครับมันย้อนแย้งมากครับผู้ใหญ่บางคนบอกว่าแต่ก่อนนะฮะเด็กสมัยนี้มัวแต่เลื่อนเฟซไถเฟซเลื่อนทวิตเตอร์ไม่สนใจการบ้านการเมืองแล้วต่อไปจะเป็นอนาคตของชาติที่ดีได้อย่างไร แต่พอทุกวันนี้เรามาสนใจบ้านเมืองก็บอกว่าไอ้เด็กคนนี้ชังชาติ มีหน้าที่เรียนไม่ยอมเรียนมัวแต่สนใจการเมืองไอ้พวกชังชาติไอ้พวกล้มเจ้าเอ้า เอาอย่างไง แต่ก่อนบอกว่าเด็กไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ น่ะต้องคิดเองได้วิเคราะห์เองเป็นคิดนอกกรอบ แต่พอพวกผมคิดนอกกรอบทุกท่านท่านก็บอกว่าไอ้เด็กนี่มันหัวกบฏดื้อด้านสอนไม่จำเอ้า มาเคลียร์กันเจ้ายังไง เจ้ายังไงว่ามา ถ้าสังคมที่ย้อนแย้งแบบนี้คือชาติที่ท่านว่าไม่แปลกครับที่คนรุ่นผมจะชัง แต่สิ่งที่มันน่าชังในกว่านี้คือมันมีคนบางกลุ่มครับที่มองครับมองเห็นปัญหาเหล่านี้ รู้ว่าประเทศหรือชาติแห่งนี้มีปัญหาแบบนี้อยู่ แต่ทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็สนใจแต่จะอวยตัวเองสนใจแต่จะอวยชาติตัวเองสนใจแต่สรรหาคำสรรเสริญเยินยอบอกว่าประเทศไทยดีฉันเนี่ยรักชาติศาสตร์กษัตริย์ฉันเป็นคนดีแล้วก็ชี้หน้าตราหน้าด่าคนอื่นคนที่ชี้ว่าเนี่ยคือปัญหา ว่าเป็นพวกหนักแผ่นดินเป็นพวกชังชาติ พวกหลายคนก็บอกว่าไอ้เด็กนักศึกษาหรือพวกชังชาติพวกเนี้ย ชอบชี้ว่าประเทศไทยมีแต่เรื่องแย่ๆชอบชี้แต่เรื่องแย่ๆชอบคุยแคะแกะเกาเรื่องไม่ดี เรื่องดีๆประเทศไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ออกมาพูดเดี๋ยว คืองี้ เหมือนเราอยู่ในบ้านนะฮะอยู่ในบ้านร่วมกันนะครับเราเห็นแล้วว่าเนี่ยประตูมันพังนะหน้าต่างมันหลุดนะหลอดไฟมันเสียนะ มาช่วยกันแก้สิ ท่านก็บอกว่าเฮ้ย สนใจแต่ของพังไม่ดูเลยไงว่าเนี่ยผนังมันวิจิตรการตาขนาดไหนเสาโรมันหน้าบันนี่ลายฉลุ ก็ เออสวยถูกไม่เถียงแต่ประตูมันพังไง หน้าต่างมันหลุดไงหลอดไฟมันเสียไง ต้องเปลี่ยนไงต้องแก้ไขมันไง ทำไมไม่แก้ พวกคุณก็บอกว่าเอ้ย ไอเด็กพวกนี้จะโวยวายทำไม จะโวยวายแต่ของที่พังทำไมเดี๋ยวคนข้างบ้านรู้ รับจ้างคนข้างบ้านมาเหรอ เกลียดบ้านตัวเองมากใช่ไหมชังบ้านตัวเองมากใช่ไหมไม่รักบ้านก็ออกจากบ้านนี้ไปนี่มันบ้านของพ่ออ้าว เจอคำนี้นี่เซนะฮะ อีหยังวะ คือ คือคือเข้าใจไหมครับว่ามันมันตรรกะมันวิบัติไปหมดเลยอะมันไร้สาระมากเลยอะ คือ คือยังไงครับพวกผมต้องเอออฮอหมกว่าเออจริงครับโอ้โหหน้าบันสวยมากเลยผนังผมวิจิตรการตาประตูไร้สาระนี่ผมต้องอย่างนี้เหรอฮะดีครับผมเหมาะสมครับพี่ถูกต้องครับนายอย่างนี้เหรอครับ แล้วพวกท่านก็ตีตีหน้าพวกผมที่ชี้ว่าประตูมันพังหน้าต่างมันหลุดว่าเป็นพวกชังชาติ ท่านเห็นผลของการสร้างวาทกรรมเหล่านี้มาแล้วนี่ครับ เรามีบทเรียนมาแล้วนี่ครับ ว่าการสร้างวาทกรรมแบบนี้มันเป็นการฉีกกระชากคนในสังคมออกจากกัน และนับวันมันจะทวีความรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นแผลมันจะลึกขึ้นและกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรามีบทเรียนมาแล้วนี่ครับ คนที่ถูกใส่ร้ายว่าฆ่าในหลวงรัชกาลที่แปดแบบอาจารย์ปรีดีก็ถูกไล่ออกนอกประเทศ คนที่ถูกใส่ร้ายว่าอยากเป็นประธานาธิบดีแบบอาจารย์ป๋วยก็ถูกไล่ออกนอกประเทศ คนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกหนักแผ่นดินพวกคอมมิวนิสต์ก็ถูกล้อมฆ่า อย่างชอบธรรมและสนุกสนานในมหาวิทยาลัยแห่งนี้และที่สนามหลวง คนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนจนคนโง่โดนทักษิณหลอกมาเป็นพวกล้มเจ้าผู้ก่อการร้ายคนเหล่านี้ก็ถูกล้อมฆ่า อย่างชอบธรรมและเป็นระบบที่สี่แยกคอกวัวและสี่แยกราชประสงค์ เรามีบทเรียนมาแล้วนี่ครับ ท่านอยากให้มันจบแบบนั้นแหละครับท่านจึงสร้างวาทกรรมขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายเรา แต่สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเข้าใจว่าคุณคือผู้ชังชาติ ขนาดไหนแบบผม ไม่ว่าคุณจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้รักชาติขนาดไหนแบบ หลายท่าน แต่ไม่ว่าเราจะเป็นคนชังชาติไม่ว่าเราจะเป็นคนที่รักชาติสุดท้ายแล้วเราทั้งหมดคือคนร่วมชาติ เราคือคนที่ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งนี้ครับ ความแตกต่างทางความคิดความแตกต่างทางอุดมการณ์คือเสน่ห์อันน่าเย้ายวนของเสรีภาพ ลดทิฏฐิของท่านเปิดใจและเงี่ยหูฟังคนคิดต่างเสียบ้างหันไปมองประตูที่พังหน้าต่างที่หลุดหลอดไฟที่เสียช่วยกันแก้ไขมัน เราไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันต้องคิดเหมือนกันทุกเรื่องแต่เราไม่จำเป็นต้องทำลายล้างกันหรือล้อมฆ่ากัน เรามาช่วยกันทำให้สังคมแบบนี้ ความน่าชังมันลดลงครับ เมื่อความน่าชังในสังคมมันลดลงเมื่อชาติของเราหายความน่าชังลงเมื่อไหร่ เมื่อนั้น ชาตินี้สังคมนี้จะไม่มีคนหนักแผ่นดินหรือคนชังชาติอีกต่อไปครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆให้แชมป์ครับคุณธีรชัยระวีวัฒน์